สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกันเป็นประจำกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมครับสำหรับวันนี้ฮะเราจะมาตอบคำถามคุณผู้ชมครับที่สอบถามกันมาว่าอยู่ดีๆครับมันเกิดคำว่าไม่มีสมาชิกในห้องแชทพวกนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไรและคนคนนี้เป็นใครอะไรยังไงครับผมเราก็ไม่ได้อยู่ในกลุ่มด้วยฮะเมื่อคลิกเข้าไปแตะเข้าไปในตรงนี้ครับครั้งแรกที่เราคลิกเข้าไปฮะในส่วนที่เขียนว่าคำว่าไม่มีสมาชิกในห้องแชทครับมันยังจะมีข้อความหรือว่ารูปภาพต่างๆที่เราส่งไปให้กับคนคนนี้อยู่ครับผมแต่ว่าหากกดครั้งที่สองหรือครั้งที่สามไปครับเจ้าข้อความและรูปภาพต่างๆเหล่านี้จะหายไปเลยครับและตรงนี้ฮะคุณผู้ชมสังเกตนะครับมันเขียนคำว่าไม่มีสมาชิกครับเดิมทีฮะลักษณะเช่นนี้จะเกิดในกรณีที่โดนลบกลุ่มหรือโดนเตะออกจากกลุ่มเท่านั้นครับแต่ในช่วงหลังมานี้ที่ ไลน์มีการอัปเดตเกิดขึ้นครับหากว่าเป็นกรณีเพื่อนเรานะฮะเพื่อนที่เป็นสมาชิกที่เราคุยคุยกันอยู่ตรงนี้นั่นแหละครับเกิดลบบัญชีออกไปก็จะเกิดสภาพเช่นนี้เช่นกันครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเป็นเช่นนั้นจริงหรือเปล่าฮะอ่ะผมจะใช้ไลน์จากเครื่องนี้นะครับผมทักทายเข้ามาที่เครื่องผมครับผมอ่าทักทายเข้ามาฮะคุณผู้ชมครับผมก็จะมีก็จะมีข้อความขึ้นมาแบบนี้นะฮะคนนี้ชื่อเท็ดดี้นะฮะทักทายเข้ามานะครับผมอ่ะทีนี้ฮะผมจะลบบัญชีตัวนี้เลยครับผมจะลบบัญชีเจ้าตัว iPhone ตรงนี้ออกไปครับผมลบนะฮะไม่ได้ออกจากบัญชีเฉยๆนะครับไม่ใช่หยุดใช้ชั่วคราวอะไรพวกนี้ฮะแต่ลบบัญชีเลยครับคุณผู้ชมฮะ นี่นะครับเราจะเลือกลบบัญชีจากเครื่องนี้ครับลบบัญชีฮะต่อไปครับผมต่อไปฮะป๊าบเข้าไปลบบัญชีฮะลบทุกอย่างครับผมลบฮะลบให้หมดเลยฮะป๊าบเข้าไปครับผมอ่าลบให้หมดเลือกให้หมดสามข้อครับผมจากนั้นคลิกคำว่าลบบัญชีฮะเลือกลบเลยครับผมอ่าเมื่อผมลบบัญชีนะครับลบบัญชีของผมคุณผู้ชมสังเกตเลยนะครับมีความแตกต่างเกิดขึ้นฮะจากเมื่อกี้เป็นชื่อเท็ดดี้ใช่ไหมครับตอนนี้กลายเป็นคำว่าไม่มีสมาชิกนะครับรูปภาพที่มีอยู่ก็กลายเป็นรูปภาพธรรมดาแล้วครับและข้างล่างก็จะบอกไม่มีใครอยู่ในห้องแชทนี้ฮะเมื่อแล้วตรงนี้ครับผมก็จะเขียนว่าเขียนว่าอันโนออกจากแชทครับผมนี่เลยฮะเหตุผลแบบนี้นะฮะนี่ครับไม่มีสมาชิกในห้องแชทนะฮะเหมือนเมื่อสักครู่นี้ครับเหตุผลนี้นะฮะที่เกิดขึ้นว่าไม่มีสมาชิกในห้องแชทนะครับตัวนี้เกิดจากการลบบัญชีเท่านั้นนะครับไม่ใช่การเลิกเป็นเพื่อนไม่ใช่การบล็อกนะครับคุณผู้ชมฮะหลายๆคนเข้าใจว่าเฮ้ยโดนบล็อกหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเหตุผลนี้เกิดจากการลบบัญชีของอีกฝ่ายหนึ่งเท่านั้นครับและหากเขาทำการสมัครไลน์ใหม่อีกครั้งหนึ่งครับผมนี่ฮะไลน์ที่ถูกปิดไปนะฮะหากสมัครใช้งานใหม่อีกครั้งหนึ่งครับก็อาจจะขอเป็นเพื่อนกันได้หากว่าเขาเมมเบอร์ของคุณผู้ชมไว้อยู่และเครื่องของเราครับผมเปิดการรับเพื่อนใหม่จากการค้นหาเบอร์โทรก็จะสามารถกลับมาเป็นเพื่อนกันได้ใหม่อีกครั้งแต่บัญชีที่ถูกลบไปแล้วกลับมาใช้ได้ไหมกลับมาใช้ใหม่ไม่ได้อีกแล้วครับส่วนบัญชีที่เขาสร้างมาใหม่ไม่ว่าจะเป็นการใช้เบอร์โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ ฮะอาจจะเป็นเหมือนเดิมเป๊ะๆแต่ไม่ใช่บัญชีเดิมแน่นอนครับต้องแยกให้ออกนะครับบัญชีที่ลบไปแล้วไม่สามารถกลับไปใช้บัญชีนั้นใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งแต่จะสร้างใหม่โดยใช้ข้อมูลเดิมทุกอย่างสามารถทำได้ครับเป็นคนละกรณีกันนะครับสองกรณีนะฮะคุณผู้ชมครับผมและหวังว่าคุณผู้ชมจะได้ความรู้จากคลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ครับสวัสดีครับ